สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ หลายคนอาจไม่คุ้นหู ยูนุกหมายถึงอะไรกัน ยูนุกเป็นคำที่ชาติตะวันตกเขาใช้เรียกผู้ชายที่ถูกตอนอวัยวะเพศในสมัยโบราณ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าขันทีนั่นเอง ซุนเหยาถิง ยูนุกคนสุดท้าย หรือขันทีจีน ได้ถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังว่า ประวัติที่มาของขันทีเริ่มมีตั้งแต่ 1,200 กว่าปีก่อนคริสต์ศักราช โดยฮ่องเต้อู่ติงหวังแห่งราชวงศ์ยินต้องการเชลยศึกเข้ามาทำงานหนักในวัง เพราะว่างานบางชนิดนั้นผู้หญิงไม่สามารถที่จะทำได้ดีเท่ากับผู้ชาย แต่ปัญหาก็คือว่าภายในวังนั้นมีแต่นางสนมกำนันในทั้งหลาย อาจจะเป็นปัญหาได้ต่อมาภายหลัง ฮ่องเต้องค์นี้ก็เลยจึงสั่งตัดอวัยวะเพศก่อนที่จะพาพวกเขาเข้ามาทำงาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาราชสำนักก็ได้ใช้วิธีลงโทษด้วยการตอนอวัยวะเพศพวกเชลยศึก หรือข้าราชการที่ไม่พอใจ หรือแม้แต่ลูกชายของชาวบ้านราษฎรทั้งหลายที่ต้องการนำตัวมาเป็นทาส บทลงโทษนี้มีการยกเลิกสมัยราชวงศ์สุย แต่ถ้าคนไหนต้องการจะเป็นขันทีก็ต้องไปตอนเองค่ะ และขันทียุคนี้ถือว่าเป็นคนมีเกียรติในสังคมทีเดียว ยิ่งในช่วงระหว่างราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง กลับกลายเป็นที่นิยมชมชอบ มีคนสมัครใจเข้ามามากมาย แห่ทำตามกัน นั่นเพราะว่าเขาหนีความยากจน หวังเข้าสู่เส้นทางอำนาจและการเงิน แม้จะรู้ว่าต้องแลกกับกล่องดวงใจสุดรักสุดหวงก็ตามซุนเหยาถิงบอกว่าการมาเป็นขันทีที่เหมาะที่สุดต้องอยู่ในช่วงวัย 8-18 ปี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ต้องเป็นพรหมจรรย์ไม่เคยข้องแวะเกี่ยวข้องเรื่องเพศสัมพันธ์ พูดง่ายๆก็คือไม่ประสีประสาเรื่องนี้มาก่อน การผ่าตัดจะมี2รูปแบบ แบบแรกตัดแค่ปลายองคชาต ฮอร์โมนเพศชายก็ยังคงเหลืออยู่ เสียงยังคงห้าวพวกนี้ใช้ให้ไปทำงานนอกเขตพระราชฐาน ส่วนอีกประเภทจะได้รับความไว้วางใจให้ทำงานในพระราชฐานชั้นใน ทำไมถึงได้ เพราะว่าถูกตัดออกไปทั้งพวง ซุ้มเสียงนั้นเปลี่ยน ลูกกระเดือกก็หาย เพราะฮอร์โมนไม่เหลือแล้ว ก่อนที่จะขึ้นเขียงต้องงดอาหาร 3 วัน เก็บตัวอยู่ในห้องมิดชิด ห้ามใครเข้าใครออก มีแต่เจ้าหน้าที่เท่านั้น เมื่อได้เวลาผ่าตัดจะยึดแขนขาทั้ง4บนเตียงอย่างแน่นหนา ไม่มีการวางยาสลบหรือยาชาต้องการให้รู้สึก ประมาณว่าพิสูจน์รักแท้ถึงความตั้งใจจริงอยากเข้ามาเป็น คนผ่าก็ต้องแม่นยำ ตัดทีเดียวขาด มีดที่ใช้ต้องคม ลักษณะมีดจะเป็นรูปโค้งคล้ายเคียว ข้างๆมีผู้ช่วย2คน คนหนึ่งคอยช่วยซับเลือดอุดเลือด อีกคนจะเอาเหล้าเกาเหลียงใช้แทนแอลกอฮอล์มาทำความสะอาดรอบๆแผล แล้วก็เอาแท่งโลหะที่เผาไฟนาบลงไปเพื่อห้ามเลือดให้หยุดไวๆ ก่อนที่จะสอดไส้เทียนไขหรือก้านขนนกเข้าไปในรูกันไม่ให้เกิดการอุดตัน เอาไว้ใช้ขับถ่ายปัสสาวะ ขันทีเวลาเดินไปที่ไหนใครๆจะรู้หมดเพราะมีกลิ่นเฉพาะตัวเรียกว่ากลิ่นขันที นั่นคือกลิ่นปัสสาวะแห้ง สาเหตุถูกตอนเข้าไปถึงหูรูดกระเพาะปัสสาวะทำให้กลั้นไม่อยู่ค่ะ พวงสวรรค์จะดองไว้ในขวดแก้วติดป้ายชื่อเจ้าของเรียบร้อย ถ้าพ้นตำแหน่งเกษียณแล้วค่อยมาเอาคืนไปเก็บรักษาเอง เพราะเวลาตายต้องเอาชิ้นส่วนนี้เย็บติดหรือวางตรงจุดเดิมที่เคยอยู่ก่อนนำไปฝัง ไปเกิดใหม่จะได้มีอวัยวะครบ ซุนเหยาถิงเล่าว่าตอนเขาอายุ 8 ปี ฐานะทางบ้านยากจนมาก ที่นาถูกคนโกงมิหนำซ้ำ พี่ชายถูกใส่ความติดคุก พ่อเห็นเขาเป็นความหวังเดียวที่จะกอบกู้ครอบครัวต่อไปในวันข้างหน้า จึงลงมือตอนซุนเหยาถิง ที่มีเพียงกระดาษซับน้ำมันคอยซับเลือด แล้วสอดก้านขนห่านเข้าไปในท่อปัสสาวะ ซุนเหยาถิงหมดสติไป 3 วันขยับไม่ได้เกือบ 2 เดือน ในปี 1910 เขาก้าวเข้าวังตามหาอำนาจและเงินตราเหมือนกับคนอื่นๆ 2 ปีต่อมาเกิดปฏิวัติซินไห่ล้มล้างราชวงศ์ เส้นทางความฝันพลิกด้านทันที ขันทีหลายคนหอบสมบัติหนีเอาตัวรอด ยกเว้นเขาที่ยังคงอยู่ปรนนิบัติรับใช้จักรพรรดิปูยี ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง อยู่ในพระราชวังต้องห้ามภายใต้การดูแลของรัฐ 12 ปีที่นี่ซุนเหยาถิงเคยรับใช้ดูแลแบบไหนก็ทำเหมือนสมัยที่ปูยีเป็นจักรพรรดิ แม้ตอนนี้สถานะของปูยีเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม หรือตอนที่จักรพรรดิปูยีถูกเนรเทศออกจากวัง ซุนเหยาถิงก็ยังเฝ้าติดตามรับใช้ต่ออีก 6 ปี จนกระทั่งมีปัญหาด้านสุขภาพจึงลาออกในปี 1930 ซุนเหยาถิงบอกว่า 36 ปีหลังจากนั้นชีวิตเขาลำบากมาก ต้องระเหเร่ร่อน อาศัยวัดนอน มีเพียงสมบัติชิ้นเดียวที่ติดตัวมา นั่นก็คือกล่องอวัยวะเพศค่ะ ในปี 1996 เกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่ ต้องการล้างรากเหง้าวัฒนธรรมจีนเก่าแก่ให้สิ้นซาก ทหารบุกเข้าไปในวัด เผากล่องดวงใจที่เก็บรักษามาหลายสิบปี หัวใจซุนเหยาถิงแตกสลาย น้ำตาคลอบอกว่าชาติหน้าคงเกิดเป็นหมูเป็นหมาไม่ได้เป็นคนอีกแล้ว ความเชื่อของคนจีนโบราณมองว่าร่างกายเส้นผมผิวหนังเป็นของมีค่าที่พ่อแม่มอบให้ ต้องดูแลรักษาให้ดีจนกว่าจะสิ้นลม ขันทีมีวิธีเก็บกล่องดวงใจต่างกันไป บางคนก็เก็บไว้บนขื่อหลังคาบ้าน บางคนเอาไปตั้งรวมกับศาลประจำตระกูล แสดงสำนึกบุญคุณบรรพบุรุษ บางคนฝากไว้ที่คนผ่าแล้วค่อยมาไถ่ถอนคืนทีหลัง เวลาตายไปแล้วต้องเอาชิ้นส่วนนี้ วางหรือเย็บติดตรงที่เคยอยู่ ถ้าไม่มีพญายมจะลงโทษให้ไปเกิดเป็นวัวควายหมูหมากาไก่ตัวเมีย ความเชื่อที่ปลูกฝังมาหลายชั่วคน ส่งผลต่อจิตใจ คุณปู่ซุนเหยาถิงอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจจากไปในวัย 94 ปีในปี 1996 ค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปัดฝุ่นเรื่องเล่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ